สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนลวันนี้จะมาขอเล่าถึงเตือนภัยธรรมชาติวิธีสังเกตท้องฟ้าทะเลและพื้นดินก่อนพายุเข้าหรือก่อนเกิดภัยพิบัติต่างๆช่วงนี้กระผมจะเล่าเรื่องราวภัยธรรมชาติบ่อยหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนและเป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านเคยทำนายว่าจะเกิดภัยพิบัติขึ้นทั่วโลกและมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดร้ายแรงหรือพายุต่างๆภัยน้ำท่วมไฟป่าภูเขาไฟระเบิดเป็นต้นวันนี้เลยจะขอหยิบยกวิธีสังเกตสัญญาณเตือนทางธรรมชาติมาให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันมีอะไรบ้างนั้นลองมาฟังกันดูนะครับปลายฤดูร้อนต้นฤดูฝนประเทศไทยตั้งแต่ครั้งโบราณนานมาประสบปัญหาพายุฤดูร้อนอย่างสม่ำเสมอไปกระทั่งหมดมรสุมก่อนที่ภัยพายุเข้ามาภูมิปัญญาคนโบราณสอนลูกหลานไว้ว่าให้สังเกตปรากฏการณ์อะไรบางอย่างและหาทางป้องกันอย่างทันท่วงทีสิ่งแรกที่สังเกตได้คือท้องฟ้าคนโบราณสอนลูกหลานว่าก่อนพายุจะเข้าต้องสังเกตท้องฟ้าจะมีสีเหลืองเพราะคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งเกิดจากการที่เมฆชั้นล่างสุดลอยตัวต่ำและควบแน่นจากละอองน้ำจำนวนมากจะตกลงมาเป็นฝนตามวัฏจักรของน้ำแล้วมีแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำที่ว่าจนเกิดการหักเหของแสงเป็นสีส้มแดงสีเหลืองปรากฏบนท้องฟ้าแล้วแต่การหักเหของแสงอาทิตย์ขณะนั้นส่วนใหญ่จะเกิดตอนเย็นหรือเช้าตรู่องศาการส่องจากมุมแสงอาทิตย์จะทะแยงจากมุมท้องฟ้าสู่ละอองน้ำพอดีที่กล่าวมาคือเป็นภูมิปัญญาของชาวประมงที่มีอาชีพหาปลาในท้องทะเลเป็นส่วนใหญ่ซึ่งพวกเขาเรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองชาวประมงที่ออกหาปลาในทะเลรุ่นก่อนพบและคุ้นเคยกับปรากฏการณ์ที่ว่าจนเกิดเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ว่าจะเกิดพายุฝนในที่สุดนานวันเมื่อเกิดซ้ำๆกันบ่อยครั้งชาวประมงที่ทำอาชีพนี้นานๆจะตกผลึกเป็นความเชื่อสืบรุ่นสู่รุ่นว่าไม่ควรออกทะเลหาปลาและวิธีที่สองคือการสังเกตทะเลปกติทะเลจะมีคลื่นลมแต่ก่อนที่พายุเข้าคลื่นทะเลจะสงบนิ่งคนโบราณสอนลูกหลานว่าอย่าไว้ใจ เพราะไม่นานพายุลูกใหญ่จะเข้าเพราะกลไกคลื่นในทะเลคืออิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมบริเวณทะเล ลมบกและลมทะเลคลาใดไม่สมดุลคลื่นทะเลจะไม่มีส่วนปลาในน้ำจะว่ายวนไปวนมาแบบไร้ทิศทางไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะปลามีประสาทสัมผัสพิเศษที่ทราบความไม่สมดุลบางอย่างก่อนพายุเข้า วิธีสังเกตที่ 3 คือพื้นดิน ปกติพื้นดินที่เราอยู่อาศัยมีความกดอากาศอยู่ แต่คนที่อาศัยอยู่บนโลกไม่รู้สึก เพราะเคยชิน ก่อนพายุเข้าความกดอากาศต่ำ แร่ธาตุในดินจะระอุขึ้นมา เพราะอากาศที่กดไว้ไม่มาก เมื่อแร่ธาตุระอุ พื้นดินจะร้อน มดดำที่อาศัยทำรังอยู่บริเวณใต้พื้นดิน จะรู้สึกและรีบคาบไข่ออกมา ปรากฏการณ์ที่ว่าคือ ภูมิปัญญาคนโบราณที่สังเกตพบ แล้วสอนลูกหลานสืบกันมา คนรุ่นใหม่คงทราบถึงพิษภัยจากพายุมาบ้างแล้ว ควรตระหนักและจดจำวิธีการสังเกตท้องฟ้า ทะเล และพื้นดิน อย่างน้อยสิ่งที่โบราณสอนไว้ จะคอยเตือนภัยเตรียมรับมือ ก่อนที่จะสายเกินแก้ วันอุกาฟ้าเหลือง คนโบราณเชื่อว่าเป็นรางร้ายบอกเหตุภัยพิบัติ ซึ่งคนโบราณมีความเชื่อ สิ่งที่ห้าม และสิ่งที่ควรปฏิบัติประจำอาชีพของตน แล้วสืบทอดความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่น เพราะเป็นองค์ความรู้ ป้องกันอันตรายบางอย่างแก่ลูกหลาน ที่จะสืบอาชีพต่อไป ชาวประมงคือผู้ที่มีอาชีพหาปลาทางทะเล เสี่ยงอันตรายจากคลื่นลม น้ำทะเลลึก สร้างความเชื่อจากปรากฏการณ์อุกาฟ้าเหลือง เพื่อป้องกันอันตราย น่าสะพรึงกลัวแค่ไหน และควรปฏิบัติอย่างไร แล้วความจริงอธิบายได้ว่าอย่างไร หลายคนคงมีคำถามเช่นนี้ จากที่กระผมได้ศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์ จึงพบว่าอุกาฟ้าเหลืองคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง เกิดจากการที่เมฆชั้นล่างสุดลอยตัวลงต่ำ เพราะมีการควบแน่นจากละอองน้ำจำนวนมาก และจะตกลงมาเป็นฝนตามวัฏจักรของน้ำ แล้วมีแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำ จนเกิดการหักเหของแสง เป็นสีส้มแดง สีเหลือง ปรากฏบนท้องฟ้าแล้วแต่การหักเหของแสงอาทิตย์ขณะนั้น ส่วนใหญ่จะเกิดตอนเย็น หรือเช้าตรู่ องศาการส่องจากมุมแสงอาทิตย์จะทะแยงจากมุมท้องฟ้า สู่ละอองน้ำพอดี ชาวประมงที่ออกหาปลาในทะเลรุ่นก่อน พบและคุ้นเคยกับปรากฏการณ์ที่ว่า จนเกิดเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ ว่าจะเกิดพายุฝนในที่สุด นานวันเมื่อเกิดซ้ำๆกันบ่อยครั้ง ชาวประมงที่ทำอาชีพนี้นานๆ จะตกผลึกเป็นความเชื่อ สืบรุ่นสู่รุ่นว่าไม่ควรออกทะเลหาปลา แสงอาทิตย์เมื่อส่องผ่านละอองน้ำที่ควบแน่นจะเกิดการหักเหของแสงสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง หรือที่เรียกว่า สีลุ้งกินน้ำ แต่สีที่สะท้อนยังไม่หมด เหลือสีเหลือง แสด แดง ปรากฏอยู่บนท้องฟ้า เป็นที่มาของคำว่า อุกาฟ้าเหลือง เกิดเป็นความเชื่อประจำอาชีพชาวประมง ว่าเมื่อมีปรากฏการณ์เช่นนี้ ไม่ควรออกทะเล มิฉะนั้นจะเกิดอันตราย อาชีพชาวประมง คืออาชีพที่หาปลาทะเลเป็นส่วนใหญ่ เป็นอาชีพที่คนไทยภาคใต้ทำมานาน และสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ มีการปรับปรุงกระบวนการจับปลา มีคุณภาพ ส่งผลให้มีจำนวนปลาที่จับได้มากขึ้น แต่ผู้ที่ทำอาชีพนี้ควรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อดทนกับความลำบากที่ต้องอยู่กับทะเลนานๆ ควรเชี่ยวชาญการจับสัตว์น้ำ และเข้าใจธรรมชาติทางทะเล กระทั่งบางคนออกทะเลไปหลายวัน เสี่ยงภัยมากที่สุด โดยเฉพาะฤดูฝน มีพายุลมแรง ส่งผลให้เกิดขึ้นลมทะเล เสี่ยงภัยกับการเสียชีวิต จะมีความเชื่อเรื่องปรากฏการณ์อุกาฟ้าเหลืองสำหรับการเตือนภัยสำหรับเรื่องราวที่นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ